สวัสดีครับ พบกันครับวิถีครูบ้านพักนะครับ ทำอาหารกินกันเองตอนเย็นนะครับ วันนี้ได้ หมูสามชั้นครับ ได้หมูสามชั้นมานะครับ แล้วก็ วัตถุดิบของเรามีอยู่แล้วก็คือหน่อไม้นะครับ ก็เลยว่าจะมาทำ เมนู ผัดหน่อไม้นะครับ ผัดหน่อไม้ แล้วก็ ใส่วุ้นเส้นด้วยนะครับ มีวัตถุดิบมานะครับ เครื่องปรุงนะครับพริกแกงมาเรียบร้อย นะครับ ก็ไปเริ่มทำกันเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ แล้วก็เติมด้วยพริกแกงนะครับ พริกแกงเผ็ดนะครับ ก็ใส่ตามที่เราชอบนะครับ ชอบมากชอบน้อยใส่เข้าไปเลยนะครับ ให้ พริกแกงออกหอมก่อนนะครับ นี่ให้มันมีกลิ่นหอม เทหมูลงไปเลยนะครับ หมูสามชั้นนะครับ ที่เราเตรียมมานะครับ ก็ผัดให้เข้ากันนะครับ พอเริ่มจะสุกได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่ เครื่องปรุงนะครับ นี่ใส่น้ำตาลไปครับ รสดีนะครับ ชอบมากชอบน้อยนะครับ ใส่ไปเลยครับ ผงนัวครับผงนัว นะครับ ใส่เข้าไปครับ ตอนนี้ก็ ใส่เครื่องปรุงเข้าไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ คั่วให้เข้ากันนะครับ เครื่องปรุงที่เราใส่นะครับ ตอนนี้ก็เข้ากันกับเนื้อหมูแล้วนะครับ นะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ นี่นะครับ ผักของเรานะครับ เดี๋ยวจะปิดฝาไว้นะครับ เพื่อให้สุกเร็วขึ้นครับ จากที่ปิดฝาไว้นะครับ ตอนนี้เราก็ มาเปิดดูนะครับ น่าจะเริ่มได้ที่แล้วนะครับ ใส่เพิ่มเองนะครับเนี่ยเป็น มะเขือกับ พริกสดนะครับ นะครับซอยเข้าไปนะครับ เพิ่มสีสันนะครับ เพิ่มสีสันด้วย มะเขือ นะครับ แล้วก็พริกสดนะครับ หั่นเป็นชิ้นยาวๆนะครับ ก็คั่วให้เข้ากันครับ ใส่ วุ้นเส้นเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับเป็น ผัด หน่อไม้นะครับ ผัดหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะครับ แล้วก็ ใส่วุ้นเส้นไปด้วยนะครับ นี่นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวปิดฝาครับ รอให้มันสุกเร็วขึ้นนะครับ เรียบร้อยครับน่าจะได้ที่แล้วเปิดฝาเลยครับ นี่นะครับรสชาติสวยงามแล้วนะครับ แต่งสีสันนะครับ ให้น่ากินยิ่งขึ้นนะครับ ตักใส่ ตักใส่ พร้อมทานเลยนะครับนี่ สุกเรียบร้อยครับ พร้อมรับประทาน นะครับตักเลยครับตัก นะครับ ตักออกมาเลยครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับเมนู ผัดหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นของเรานะครับแล้วก็เสริมด้วยวุ้นเส้นนะครับก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมที่รับประทานแล้วนะครับ เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยครับขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ